ย่านเทวดาลงมาญาติกินคือกันแล้ววะ <laughs> ยืมคำเว้าของอันนั้นเบ้ากระป๋อมเด้อ <laughs> แซ่บบ่อายฝ่าย่านเทวดาเพิ่นมาญาติกินเด้อพี่น้องเด้อครับ สิว่าได้เบิ่งดูลำอวบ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 ขาวๆคือคนตัดเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงหัวมันเข้าไปในคลิปบ่นี่
เออเข้าเบิดนั่นล่ะ
ว้าย
บ่เป็นหยังเขาเอาไปตัดออกก็ได้เว้าเอาคือเขาก็ได้จังซี่นะอันนี้เฮาอันนี้เฮาถ่ายไว้แล้วแต่เฮาอยากเอาไปเฮ็ดแบบใด
นอ เออ
ไปตัดต่อเอาก็ได้
เออ
ลูกชายนี่
ปะโถ
เออคันลูกชายอยู่นำเขาก็มาเฮ็ดให้คันเขาบ่อยู่นำก็เฮ็ดเอาตามขยืมผีบ้าเฮ็ดบ่เป็นนั่นละ เอ้ดอกมันเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
เด้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะลำลำอวบอวบ จุบจุบแจ๊บแจ๊บ ถ่ายเอาอยู่บ่ถ่ายเอามือบ่เอาคนก็ได้ถ่ายเอามือก็ได้เนี่ย เพราะว่าเฮาสิเอา ให้เขาเห็นว่าเฮาถอนแบบใดนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยค่อยสิล้มพ่อแม่พี่น้อง ค่อยจะล้มจะล้ม เทียมเด้อพี่น้องกระเทียม ลาย มองเก็บกระเทียม ตรงนี้ก็เป็นลาน กระเจ้าปลูกองุ่น ไว้เห็ดไวน์ วิวทิวทัศน์สวย สวยงามค่ะ ทางพุ่นก็เป็น ทะเลเด้อพี่น้อง ทะเล ทะเล โอ้ยโอ้ย ตก ปีนง่าไม้ผุพี่น้องเอ้ยเกือบค่อยตกตายเนาะขี้แตก ไม้เสียบขา อ้าปากจังงางามบ่คะงามไหม
อืมซื้อมาแทนอีแอนน่ะ
เออเขาก็สั่งมาจ้ะอุ้ยงามเด้อพี่น้องเด้อ
มันเล่นดีคิมเบอร์รี่ที่ก็มักมันที่ว่ามันเล่นหนังดี
กระเทียมกระเทียม กระเทียมป่า กระเทียมป่า
หมอหลวงนี่ก็ตั้งอันตลกตั้งอันนั้นบัดนี้เพิ่นเกี่ยวกับอันสมัยโบราณเนาะ
เออ
อืมนั่น
เล่นบักพ่อทองเอกก็มากประจาน
เออ
ปะตา
อันนั้นก็เอาคือแพทย์ เลยเนาะ
เออ
อืม
แค่ที่ขาดออกอย่าง
ถ้ามาขาบ่ตายแค่นี้เนาะ
อืมเหลือเพราะว่ามันมันเรามันเราเติมเพลงเป็นบ่ขนาดผู้บ่าวเรื่องผู้บ่าว แอบว่าอย่างนี้เรา แต่กับมึงเชื่อกับมันนั่นโคตรเชื่อกันเลย
เออ ที่ยังว่าป้า แม่นเป็นดาราบางคน
ตายแล้ว คือแบบว่าคือคนเห็นมันแบบว่าเขารู้มันทำงานไงหิว ทำงานหลายทั้งเรื่องลูกทั้งเรื่องแม่ แต่ดราม่าแม่มันก็เฮ็ดอาชีพลงไปหาเงินงานสิเด้ มันก็อันนั้น มันก็โพดบางเทื่อก็คบผู้ชายก็ ตลอดบ่มีว่าง
เป็นเหตุขายคนแบบว่าเรียกร้อง
ขาดความอบอุ่นตลอด
เออ เรียกร้องความแบบความรักตลอดเวลาเนาะ
อืม มันจะเปิดลูกลูกก่อน
ตอนที่มันแต่งกับผัวมันน่ะแฮงคักไอ้ตอนที่ผัวมันติดคุกแหม
แม่นี่ล่ะด้วยเฮ็ดบุญกับแม่นี่ล่ะ
เออนี่เห็นบ่ตกน้ำบ่ไหลไฟก็บ่ แม่ก็บ่แม่นที่แม่แท้ๆเจ้าของซ้ำยายเราเลี้ยงเนาะมันซำแม่เหรอวะ
ยาย เราเลี้ยงแล้วก็แม่เนาะเราเลี้ยงเองเนาะ เขาก็เอารับเป็นลูกเนาะ
แต่ว่าแม่แท้ๆมันตายแล้วแม่นติ
ตายแล้วเพิ่งตายเออตายได้ปียัง
แต่ว่าก็
ก่อนนี้เนี่ยคืองามแท้ มาเป็นนางแบบ กอสุดท้าย จะลาจากไปเพราะว่า ค่อยก็สิไป เก็บแล้วเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน โอ้ ว้าวว้าวว้าว คักบ่พี่น้องคักบ่ ถ้ามักถ้าชอบ ติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวจะไปเห็ด ขั้นส้ม ดอกกระเทียมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จุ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  จุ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 มาทางนี้ ทางไหนล่ะ เนาะ จับจับไปอย่างนี้ได้เออจับไปมันถึงน้องจอย คลิปต่อไป เดี๋ยวสิเอาเอากระเทียมเนี่ยเมื่อ เมื่อคั้นส้มแล้วสิเฮ็ดคั้นส้ม ให้เบิ่งหรือว่าให้มันเป็นแล้วจังสิให้เบิ่งอีก คลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่บังออนบังเอิญมื้อนี้บังเอิญมาเก็บกระเทียม